สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของ Instruction configulation นะครับ Instruction configulation คือ ก็เป็นเรื่องของโครงสร้าง โครงสร้างของคำสั่งนะครับ Instruction คือคำสั่ง คำสั่งเนี่ยก็จะประกอบด้วยหลายๆส่วนนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตามแมนนวลนี้เลยนะครับ ส่วนแรกของคำสั่งนะจะประกอบไปด้วย source นะครับ ก็คือ S นั่นเองนะครับ source เนี่ยมี source มี type ของของ source เนี่ยอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือ constant ก็คือค่าคงที่นะครับ ส่วนที่สองก็คือเป็นจำพวก bit แล้วก็จำพวก word constant เนี่ย description บอกว่าเป็นการ fix ค่าคงที่ไปในในคำสั่งนั้นๆนะครับ ส่วน bit ส่วน bit แล้วก็ word เนี่ยก็คือค่าที่มันเก็บอยู่ใน bit หรือ word นั้นๆนะครับ ส่วนแรก S ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่สอง destination destination ก็คือเอ่อที่เก็บข้อมูลหลังจากคำสั่งทำงานแล้ว หลังจากที่คำสั่งทำงานไปแล้วจะเอา Data หลังจากการทำงานของโปรแกรมไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ก็คือไปเก็บใน D destination นั่นเอง เพื่อทำความเข้าใจอีกนิดนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างคำสั่งคำสั่งนี้เลยนะครับ ก็คือคำสั่งบวกคำสั่งบวกสองคำสั่งนี้ต่างกันนิดนึงนะครับ มาดูที่ D ของมัน D เนี่ยมีนะครับ ขีดลงมาข้างล่างแล้วก็มีหนึ่งตามมา บอกว่าถ้าเป็นคำสั่งนี้มันต้องมันต้องการต้องการ data destination เนี่ยไปใช้ก่อนที่จะทำการ operation นะครับ ก็คือก่อนที่ก่อนที่โปรแกรมจะทำงานนั้น มันใช้ Data นี้ไปใช้ในการไปไปใช้ในการคำนวณใช้ในการ operation ด้วยนะครับ ส่วนอันที่สองนั้นก็คือ วงเล็บสองนี่หมายความว่าเอามาเก็บอย่างเดียว เขาบอกว่าเก็บอย่างเดียวนะครับ result มาเก็บ ส่วนอันนี้ใช้ด้วยใช้ D ตัวนี้ด้วยในการเอามาทำการ operation นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับ มาดูตัวอย่างแรกนี้กันก่อน ก็คือคำสั่งบวกตามด้วย s แล้วก็ตามด้วย destination นะครับ ตอนนี้ผมเขียนโปรแกรมขึ้นมาแล้วคำสั่งบวกก็คือคำสั่งนี้นะครับคำสั่งแรก มันต่างมันใช้ในแมนนวล อุ้ย ในแมนนวลนะครับ มันบอกว่า มันมี <coughs> มันมีเนี่ย โครงสร้างของมันก็จะมี S แล้วก็ D นะครับ ผมใส่ คอมเมนต์ให้ด้วยดีกว่า ตัวนี้เป็น S นะครับ ตัวนี้ เป็น D โอเค มาดูการทำงานของมันครับ ผม force on อ้าว ซี พี ยู ไม่ทำงาน ขอ ขอดู simulation อ้าว ทำแล้วเนี่ย อ๋อ โอเค ทำแล้วนะครับ ก็คือคำสั่งนี้คือคำสั่งบวกนะครับ แต่ บวกยังไง มันจะบวก สิบ บวกกับ destination เอ้ย ศูนย์เนี่ย ตอนเนี้ยคำสั่งเนี้ย ใส่ค่าเข้าไปก่อนนะครับ ถึงจะเข้าใจ ผมใส่ค่า สิบ ในตัวนี้คือ s นะครับ ใส่ค่า สิบ ใน s ตัวนี้ ถ้าผม execute โปรแกรม หนึ่ง ที มันจะหมายความว่า เอา ดี สิบ เนี่ยไปบวกกับ destination แล้วผลลัพธ์ก็จะอยู่ใน destination ก็คือ สิบ ถ้าผม บวกอีกทีนึง มันหมายความว่าเอา สิบ ไปบวก สิบ เดิมเมื่อกี้ แล้วผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบ นะครับ อันนี้พอเข้าใจความหมายของ ไอตัว วงเล็บสองนี้ เอ้ย วงเล็บหนึ่งนี้นะครับ ก็คือ มันใช้ Data นี้ เพื่อใช้ในการ operation ด้วย นะครับ ส่วนคำสั่งที่สองนะครับ ก็คือ เอ้ย destination ในรูปแบบที่สองก็คือเป็นที่เก็บเท่านั้น เป็นที่เก็บเท่านั้น ก็มาดูตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือ ผมจะให้ ดี ศูนย์ เนี่ย ใส่คอมเมนต์ก่อน เอส หนึ่ง นะครับ เอส สอง แล้วก็ D แล้วก็ ผมเปิด watch ขึ้นมา ผมให้ start นะครับ start watch ผมให้ ดี ศูนย์ เท่ากับหนึ่ง ดี หนึ่ง ก็เท่ากับหนึ่งด้วย กด enter ด้วยนะครับ ไม่งั้นค่ามันไม่ขึ้นนะครับ โอเค คำสั่งมัน execute ตลอดนะครับ เพราะว่าผมใช้ always on หนึ่ง ก็คือ เอส หนึ่ง คำสั่งบวกนะครับ เอส หนึ่ง บวก เอส สอง แล้วก็ได้ค่าเท่ากับสอง ค่าเท่ากับสองนะครับ ก็ในส่วนส่วนของตัวนี้ d มันคือ d มันก็คือเป็นแค่ที่เก็บเท่านั้น ส่วนตัวนี้เป็นทั้งที่เก็บแล้วก็เป็นซอสต้นทางด้วยครับทำความเข้าใจสองอันนี้นิดนึงสำหรับ destination นะครับ ตัวอย่างนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ไม่ไม่น่ายาก ถ้าไม่เข้าใจก็ฟังอีกรอบแล้วกันนะครับ อันที่สามนะครับที่มีความจำเป็นก็คือ numerical value numerical value หมายถึงอะไรนะครับ มันตัวย่อในตัวนั้นของในตัว instruction จะเป็นตัว n นะครับ n เนี่ยบอกว่า number transfer execute by bmove อันนี้สำหรับ n เนี่ยสำหรับคำสั่งนี้ก็จะบอกว่าจำนวนที่จะต้องการใช้คำสั่ง pmove เนี่ยครับจำนวนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้มี source แล้วก็มี destination แล้วก็มี n แล้วนะครับคำสั่งนี้ n มันหมายถึง ผมเขียนตัวอย่างให้ดูนะครับ กด เอฟ แปด B move D ศูนย์ D หนึ่ง แล้วก็ D ศูนย์ D หนึ่งร้อย แล้วก็ K N นี่ผมใส่ค่า constant เข้าไปนะครับ K สอง สมมติว่า D ศูนย์ ก็คือ S D หนึ่ง เป็น เอ้ย D หนึ่งร้อย เป็น destination นะครับ ตอนนี้กลายเป็น S อย่างเดียว ดูคำสั่งนี้อย่างเดียวนะครับ D กับ S แล้วก็ ตัวนี้เป็น N นะครับ ในเนี้ยในในคำสั่ง bmove เนี่ย n หมายความว่าจำนวนสองตัว หมายความว่ายังไงนะครับ ผมจะ execute ให้ดูนะครับเพิ่ม d หนึ่งศูนย์ศูนย์ คลิกขวา start watch ตอนนี้ d หนึ่งศูนย์ศูนย์ กับ d หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนนี้ d ศูนย์ กับ d หนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ถ้าผม execute คำสั่งนี้ ในคำสั่งนี้ destination ก็คือ d ศูนย์ แล้วเอ้ย source ก็คือ d ศูนย์นะครับ ขอโทษที source ก็คือ d ศูนย์ แล้วก็ destination ก็คือ d หนึ่งร้อย ตรงนี้ ตอนนี้ค่าเป็นศูนย์อยู่ มันหมายถึง execute แล้วจำนวนสองตัวนี้จะย้ายไปอยู่ที่ d หนึ่งร้อย กับ d หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ โอเคไหมครับ อันนี้คือจำนวน n ของคำสั่งนี้ อันนี้คือโครงสร้างของ โครงสร้างของ instruction นะครับ โครงสร้างของคำสั่ง manual ทุก manual นะครับ จะอ้างอิงตามนี้ manual ของคำสั่งทุกคำสั่งนะครับ จะอ้างอิงตามนี้หมดเลย มีตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมเพิ่มเติมให้ก็คือ type constant เนี่ย มันหมายถึง สมมุติว่าจะ add ตรงนี้ครับ มันอาจจะเป็น k หนึ่งร้อย บวกกับ k หนึ่ง อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แหละคือ constant นะครับ ค่าคงที่อันนี้คือค่าคงที่มันนะครับ ตอนนี้ผม start watch อ้าว start อยู่ d ศูนย์เท่ากับศูนย์อ๋อ เมื่อกี้ใส่ผิดนะครับ ขอโทษที มันไม่ใช่ ไปเปลี่ยนที่คอมเมนต์นะครับ ไม่ใช่คอมเมนต์ อันนี้เป็น s หนึ่ง อันนี้ยังเป็น s สอง อันนี้ยังเป็น d อยู่อ้าวเอาอีกละสักครู่นะครับ ผิดพลาดนิดหน่อย ผมจะเปลี่ยนจาก ดี ศูนย์ นะครับ เป็น เค หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ ดี หนึ่ง เป็น เค หนึ่ง ครับ จากคำสั่งนี้ค่า constant เค หนึ่งร้อย บวก เค หนึ่ง ก็ได้ได้เท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็นี่แหละคือค่า constant ตาม manual นี้นะครับ ประมาณนี้ คราวนี้ผมจะมาให้ดูตัวอย่างคำสั่ง add นะครับ ใน manual มันจะบอกอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเราจะมองที่ ตอนนี้สอนในภาษา ladder เท่านั้นนะครับ ข้างล่างไม่ต้องมองนะครับ มันเป็นฟังก์ชันบล็อกเนาะ ดูในส่วนของนี่คือโครงสร้างของ ladder นะครับ ladder diagram คำสั่ง add ตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยหมายความว่าให้เราเอาเนี่ย add เนี่ยมาใส่ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ เอส หนึ่ง คืออะไร เอส สอง คืออะไร D คืออะไร เดี๋ยวเราลงมาดูข้างล่างตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือ description range แล้วก็ data type ของมัน ส่วนนี้มีความจำเป็นนะครับ เอส หนึ่ง เป็นอะไรได้บ้าง เอส หนึ่ง ก็คือ ถ้าคำสั่งนี้ เอส หนึ่ง description ของมันก็คือ uh, added data ก็คือ data ที่จะใช้ไว้เอาไว้บวกนะครับ data หนึ่ง ที่เอาเอาไว้บวกแล้วกันนะครับ ส่วน เอส สอง นี่ก็คือ data อีก data หนึ่ง ส่วน D นี่คือที่เก็บ data อันนี้คือ description นะครับ แล้วก็ range เนี่ย range มันสามารถใส่อะไรได้บ้าง ใส่ค่าเท่าไหร่ในใน เอส หนึ่ง นี้ได้บ้างนะครับ ก็คือค่าเท่ากับลบสามสองเจ็ดหกแปดถึงบวกสามสองเจ็ดหกเจ็ด อันนี้คือ range ของ data range ของ da range ของตัวเลขที่ใส่เข้าไปได้นะครับ แต่ว่าต้องอยู่ใน data type สิบหก บิต size จะใส่ค่านี้ได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือ data type ที่เป็น unsigned binary เนี่ยใส่ได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หกห้าห้าสามห้า นะครับ อันที่สองก็เหมือนกันเลย ค่าเดียวกันนะครับ ใส่ค่าได้กับ สามสองเจ็ดหกแปด แล้วก็เป็น size แล้วก็ ศูนย์ ถึง หกห้าห้าสามห้า อันนี้ก็ unsigned signed ก็คือ signed binary หมายถึง ค่าที่มีค่าลบติดลบได้นะครับ unsigned ก็คือค่าที่ไม่ติดลบนั่นเอง ส่วน storage นะครับก็คือ ก็เก็บค่าได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม่มี range นะครับ บวกได้ลบได้นะครับ ได้ทั้ง sign แล้วก็ unsigned อันนี้ก็คือ description ของของ เอส หนึ่ง เอส สอง แล้วก็ D ข้างล่างมีอะไรอีก application device นะครับ ต่อไป เอส หนึ่ง ใช้อะไรได้บ้าง ใช้เป็นบิตได้นี่ก็คือ x y m l s m นะครับ เอส สอง ก็ใช้เป็นบิตได้ D ก็ใช้เป็นบิตได้นะครับ ส่วน word โอ้ใช้ได้หมดเลยครับ T S T C W นะครับ ใช้ได้หมด อันนี้เป็น buffer memory แล้วก็เป็น Z นี่เขาเรียกอะไร Z นี่มันหมายถึง index register นะครับ ใช้ได้ double word L C ใช้ไม่ได้ ก็มาอ่านตามนี้เลยครับ application device ว่าใช้อะไรได้บ้าง ส่วน uh, processing detail ใน manual มันบอกหมดนะครับว่าวิธีการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับ ก็คืออย่างตัวอย่างนี้บอกว่า เอส หนึ่ง เนี่ยค่าเท่ากับเนี่ยบวกกับ เอส สอง แล้วก็ไปเก็บที่ destination ตรงนี้นะครับ